มันเป็นคนหนึ่งที่เขาทำแบบว่าเขาเรียกอะไรนะอะไร เหมือนบอทอะที่เวลาไลฟ์สดแล้วใครส่งของขวัญมาก็จะพูดเหมือนส่งดอกกุหลาบแบบเนี้ย
อ่า
อะไรประมาณนั้นอะแล้วคนเนี้ยเขาทำแบบเป็น feel ตลกอะ มีคนส่งปากการังให้เขาแล้วเขาก็จะใช้เป็นไอ้ที่คีบคีบอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วเขาก็ทำว่า under the sea แล้วก็ตึ๊ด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 มันตลกอะหน้าเขาอะ สวัสดีค่ะพี่นิติหนูอยากรู้ว่าเขาใช้ฟิลเตอร์อันไหนอะ มันคือฟิลเตอร์อันไหนวะ อันนี้ไหมเนี่ยอันนี้ปะ อันนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือฟิลเตอร์อันไหนอะ
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนขนตาแล้ว
มันคือฟิลเตอร์อัน ไหนอะ ฟิลเตอร์ที่อันนี้
อะไรอ่ะ
Under the sea
คืออะไรวะ
เนี่ยเขาใช้ฟิลเตอร์อันนี้แล้วเขาก็ under the sea under the sea
เอาที่สบายใจออกมา
ทุกคน ขับไปไหม Under the sea มันเป็นไอที่พี่
แล้วทดสอบกันหน้าศรราม ด้วย แกที่น้าหมวยไปเถอะ
พี่บูมใช่ไหมเออติดเลยอะ Under the sea เลยอะ พอเลิกเล่นแต่งตัว เลิกเล่นได้แล้ว เป็นไรอะ
Oh no no no
เลิกเล่น เราเป็นคนสวยแล้วมันจะมาขายขำได้ไงวะ
เธอเราคันมากเลยอ่ะ
อย่ามาใกล้ฉันนะ
มันเหงื่อเว้ยแพ้เหงื่อเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เราแบบเกาอะติดเกา สองข้าง
ส่งยันไล่ผีเหรอยันไล่ผีออกไป ออกไปออกไป สวัสดีค่ะ ยันไล่ผีมาออกไปออกไป ออกไปนะออกไป <laughs> พี่โอสวัสดีพี่โอสัญญานะ ไม่มีใครส่งปากการังอ่ะอยากทำอะไร ดีขึ้นหรือยังมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันยังไม่หายอ่ะ พี่ออยสวัสดี เสียงใสแล้วแต่ยังไออยู่เลย 171ค่ะ ส่วนสูงพี่ซาซีสวัสดีค่ะเดินทางเหนื่อยไหมหลับมา ทางเหนื่อยไหมหลับมา เซรั่ม พี่พิมพ์อ๋อยังไม่ได้ส่งรูปให้พี่พิมพ์เลยลืมขอโทษค่ะ ใช้ของเลอสกิน